ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครที่กำลังเล่น TikTok อยู่ เราก็จะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะโผล่ขึ้นมานะขณะที่เรากำลังเล่นอยู่ นั้นเขาเรียกว่าแอป TikTok Now นั่นเองนะคะ ซึ่งแอป TikTok Now ก็จะเป็นแอปพลิเคชันส่วนหนึ่งของแอป TikTok นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าคุณเห็นแอปนี้แล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นคือการกดโพสต์ค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะโพสต์ได้แบบทั้งภาพนิ่งนะคะ แล้วก็เป็นวิดีโอ ซึ่งถ้าเป็นวิดีโอค่ะ สามารถที่จะโพสต์ได้สูงสุด 10 วินาทีนะคะ แต่สิ่งสำคัญนะคะจะต้องโพสต์ภายใน 3 นาทีเท่านั้น เพราะถ้าคุณไม่โพสต์ภายใน 3 นาทีมันก็จะหมดเวลา ซึ่งก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบตามติดชีวิตเพื่อนนะคะ ลักษณะของ TikTok Now ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมี 2 หน้าต่างด้วยกัน หน้าต่างแรกก็จะถูกถ่ายมาที่ตัวเรา และอีกหน้าต่างหนึ่งนะคะ หรืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะถูกส่องไปที่สิ่งที่ ตัวเรากำลังทำอยู่นะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะณขณะนั้นเนี่ยเพื่อนของเรากำลังทำอะไรอยู่นะ แต่ข้อควรระวังนะคะในการเล่น TikTok Now เนี่ยค่ะเวลาที่เราจะเปลี่ยนชื่อใน TikTok Now ค่ะ อย่าลืมว่าทั้ง 2 แอปพลิเคชันนี้เขาเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนชื่อใน TikTok Now ในตัว TikTok หลักก็จะถูกเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะคะ กว่าจะเปลี่ยนกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งต้องใช้ระยะเวลาถึง 7 วันทีเดียวนะคะ และข้อดีของการเล่น TikTok Now อีกข้อหนึ่งนะคะ เขาจะมีปฏิทินให้เราดูนะคะ ด้านล่างว่า ในแต่ละวันหรือว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราได้โพสต์ TikTok Now แล้วกี่ครั้งนะคะ เป็นการช่วยจดบันทึกการเล่น TikTok Now ให้เราได้ด้วยนะคะ TikTok Now ไม่มีฟิลเตอร์นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะลองเล่น TikTok Now ดูก็ไปโหลดมาเล่นได้แล้ววันนี้